ต้องบอกว่ามันเหมือนกับว่าตอนนี้สถานการณ์ชายแดนคุณผู้ชมครับมันเริ่มคลี่คลายแล้วแต่ว่าล่าสุดมันมีประเด็นอันหนึ่งที่กำลังถูกถกขึ้นมาก็คือกำลังหาพิกัดว่าเขมรตายที่ไหนกันแน่เพราะล่าสุดเลยคุณผู้ชมฮะมีภาพที่เพจส่องเขมรเขาลงเอาไว้บอกว่าจุดตรงที่จะถูกเผยแพร่ต่อไปเนี้ยเป็นจุดลูกปืนใหญ่ตกตรงบึงตะกวนและก็บอกว่ามีทหารเขมรตายเนี่ยประมาณ 6-7 คนนี่ฮะแต่ในภาพเนี่ยมันจะเห็นคนตายไหม
คือมันไม่เห็นเป็นบ่อน้ำคือเมื่อก่อนหน้านี้เคยมีคลิปเผยแพร่ออกมาทางรถไฟสายมรณะเคยลงคลิปไอ้ตรงปากประตูเขื่อนตรงเนี้ยไอ้ช่องที่เป็นช่องน้ำไหลเนี่ยแล้วมันมีศพลอยอยู่ตอนนั้นยังไม่ทราบว่าพิกัดตรงจุดไหน
เป็นบ่อน้ำ แล้วมีภาพเก่ามาไหม
អេខ្នល់
เปิดภาพเก่าตอนที่เจอศพหน่อย
អី ផ្ទះនេះ គេផ្ទះនេះ
เปิดภาพเก่าตอนที่เจอศพขึ้นมาสักนิดหนึ่งเพราะกำลังจะบอกว่าวันนี้ตอนแรกเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะยังไม่มีการรู้พิกัดตรงจุดนี้จนกระทั่งมันมีภาพหนึ่งเดี๋ยวทีมงานขึ้นคู่กันกับภาพศพที่เจอตรงบึงตะกวนตรงจุดนี้เนี่ยนะฮะภาพเอามาชนกันก็คือเป็นภาพคนเนี่ยเข้ามาขอขมาเหมือนกับไหว้ดวงวิญญาณ ภาพศพยังต้องค้างอยู่ครับ ภาพคนที่ยืนตรงปากบ่อกับภาพศพเอาขึ้นมา2จอครับ ภาพนี้เนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาสงสัยว่ามันคืออะไรและทหารเขมรตายเพราะอะไรตายจริงหรือไม่จนกระทั่งมันมีภาพขวามือที่คุณผู้ชมเห็นก็คือคนเขมรเหมือนกับไปไหว้ดวงวิญญาณทหารเขมรที่ตายตรงบริเวณท่อระบายน้ำตรงจุดนี้และหลังจากนั้นเนี่ย มันก็มีการทำหาพิกัดว่าเอ๊ะและจริงๆแล้วศพทหารเขมรที่ตายเนี่ยมันลอยแล้วไปตายในฝั่งไหนกันแน่จนกระทั่งสุดท้ายวันนี้ครับเพจทางรถไฟสายมรณะเองเนี่ยเขาก็เก่งมากเขาไปหาพิกัดเนี่ยนะฮะโดยมีการอยากจะรู้ว่าทหารเขมรที่ตายเนี่ยสุดท้ายจุดตายอยู่ตรงไหนเขาดูแม้กระทั่งเสาไฟเห็นใช่ไหมฮะและก็ดูตรงจุดกลุ่มวัยรุ่นที่ยืนเพื่อเหมือนกับเป็นการไหว้ลำลึกศพจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเขาไปตรวจสอบและเจอว่ามันจะมีอีกภาพหนึ่งที่เป็นเสาไฟนี่ที่คุณผู้ชมเห็นพบว่าศพเขมรเนี่ยคุณผู้ชมฮะน่าจะตายอยู่ตรงด่านชายแดนตาพระยาบึงตะกวนเห็นบอกว่าห่างจากชายแดนตาพระยาบึงตะกวนระยะทาง 3.2 กิโลเมตรและถามว่าทหารที่ตายนี้น่าจะมาจากการสู้รบกับไทยหรือไม่แนวโน้มก็คือน่าจะใช่เพราะศพทหารเขมรเนี่ยน่าจะลอยตามน้ำมาเพราะเนื่องจากว่าไปพบว่ามันมีร่องรอยสะเก็ดระเบิดแล้วก็มีร่องรอยเนี่ยนะครับตรงบริเวณปากคลองระบายน้ำซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะถูกอาวุธระยะไกลหรือถูกทหารไทยเข้าจู่โจมและสังหารก็เป็นไปได้ทางเพจรถไฟสายมรณะเขาก็เลยบอกว่าจากภาพแรกเลยเนี่ยที่มีการศพลอยน้ำทั้งหมดเนี่ยทุกคนกำลังสงสัยว่าอยู่จุดไหนวันนี้เขาเลยเช็คพิกัดแล้วเลยรู้แล้วและคาดว่าศพทั้งหมดน่าจะเป็นศพที่มีการสู้รบกับทหารไทยถูกไหมแต่ประเด็นก็คือ คำถามเมื่อรู้ว่าศพมันลอยไปยังฝั่งพื้นที่ของกัมพูชาใช่ไหม
อืม
คำถามก็คือว่าแล้วทำไมกัมพูชาจึงไม่มีการเอาศพ ไปประกอบพิธีทางศาสนาหรือมีการประกาศบอกไหมว่านี่เป็นทหารที่รบกับทางการไทยนี่จึงเป็นที่มาที่วันนี้เหมือนกับเป็นการหาคำตอบว่าศพทั้งหมดของเขมรเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเพจทางรถไฟสายมรณะเขาไปดูพิกัดรูปไปดูเสาไฟไปถอดรหัสต่างๆแล้วก็ไปเจอร่องรอยเหมือนกับกระสุนจึงเชื่อว่าน่าจะโดนเราเนี่ยจู่โจมและสุดท้ายศพน่าจะลอยไปถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ไปตายในพื้นที่
อืม
อ่ะทั้งหมดนี้ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะได้คำตอบว่าเอ๊ะและทำไมกัมพูชาได้มีการแถลงไหมได้มีการเชิดชูทหารกลุ่มนี้ไหมเป็นวีรบุรุษเหมือนกับทหารไทยไหมที่เราสู้รบกับคุณและของเราเสียชีวิตเราก็ยกย่องเขาแต่ทำไมทหารเขมรเวลาตายปล่อยลอยเน่าแบบนี้อ่ะนี่ฮะกลับมา คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้จริงมันยังมีภาพเผยแพร่ขึ้นมาต่างๆในหลายๆมุมอีกจุดหนึ่งวันนี้ที่เรากำลังตามอยู่เนี่ยนะฮะสระแก้วล่าสุดสระแก้วเนี่ยวันนี้ก็มีภาพเพิ่มเติมเห็นบอกเป็นนาทีเข้าไปเคลียร์ก็คือพื้นที่ที่หนองยาแก้ว
ครับ ครับใช่ฮะก็คือจะเห็นลักษณะตอนที่เข้าไปเคลียร์ในพื้นที่จะเห็นเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยทหารไทยเราเองปฏิบัติการก็คือเข้าไปในพื้นที่จะได้ยินเสียงปืนเสียงการปะทะทหารต้องมีการหมอบอยู่แบบนี้แล้วก็ถืออาวุธเอาไว้ฮะ
ถอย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  เป็นไรพี่ ไปแล้ว ดึง พี่ถึงไรพี่ ออกแล้วครับ ติด ขอน้ำมันหน่อยได้ไหม มีแววน้ำมันมา เอาผ้ามาด้วยโยนตั้งกล่องมาเลย
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่ถูกเผยแพร่ในช่วงนี้เพราะอย่างที่ทราบหลังจากที่เราเข้าเคลียร์พื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยหลังจากที่มีการหยุดยิงภาพมุมต่างๆก็จะถูกเผยแพร่เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยฮะนอกจากจะเห็นปฏิบัติการยึดพื้นที่หนองหญ้าแก้วกลับคืนมาแล้วเดี๋ยวลองเปิดตัวที่2เลยก็เกี่ยวเนื่องกันก็คือเป็นการยิงประทะกับทางฝั่งของกัมพูชา นี่จะได้ยินเป็นเสียงปืน
ใช่เป็นภาพต่อเนื่องกันฮะ
บอมกระสุนลงฝั่งไอ้เนเวด้านหน้า มองไม่เห็น สัน สัน
เข้าใจว่าน่าจะหงายโทรศัพท์มือถือขึ้นนะฮะระหว่างการประทะและหลังจากนั้นเมื่อประทะเสร็จภาพที่ถูกเผยแพร่ใหม่อีกภาพหนึ่งก็คือเข้ายึดพื้นที่สำเร็จนี่จะเป็นทหารบอกยึดเรียบร้อยแล้ว
แล้ววันนี้เป็นไงวะวันนี้ เราชนะหรือไม่ชนะวะ มัน เราชนะไปบ้านมันชนะได้ไงวะ งงกันทั้งแถบเลยดิ ไม่บอกว่าไงว่ามันชนะได้ไงวะ
นี่เห็นไหมเดี๋ยวเขาเปิดคู่กับคลิปที่1นะฮะที่มีการประทะ
แล้ววันนี้
เข้าใจว่าเป็นการแจ้งความคืบหน้าว่าเนี่ยหนองหญ้าแก้วกว่าจะได้มาเนี่ยนะเราลุยกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้และสู้รบกันหนักมากจนสุดท้ายทหารไทยสามารถยึดกลับคืนเข้ามาได้แต่ขณะเดียวกันวันนี้คุณผู้ชมฮะสิ่งหนึ่งหลังจากที่เรายึดกลับคืนมาได้คือวันนี้สุดท้ายการเก็บระเบิดก็ยังไม่หมดนะฮะล่าสุดเนี่ยทางทีมเจ้าหน้าที่เห็นบอกว่าชุด
เป็นไงวะวันนี้
EOD แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเขาไปตรวจสอบบ้านที่มีการถูกระเบิด BM21 โดยบ้านหลังนี้ก็คือบ้านของคุณอนุพันธ์หรือคุณติ๊กเนี่ยนะฮะซึ่งเห็นบอกว่าสร้างบ้านไปทั้งหมด1.5 ล้าน
ใช่ครับ ก็คือมูลค่าบ้านเนี่ยประมาณ1.5 ล้านแล้ววันนี้เข้าไปตรวจสอบคือเห็นบอกว่าเข้าไปตรวจวัดเรื่องของวิถีกระสุนจรวด BM21 ที่พุ่งลงมาว่ามาในทิศทางไหน บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือเขาก็จะมีการไปวัดตรงขนาดหลุมที่มีการตกบ้านหลังนี้บ้านคุณติ๊กเนี่ยตัว BM21 มันจะตกอยู่ที่บริเวณด้านหน้าบ้านเลย ก็คือชิดกับตัวบ้านทำให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็คือไอ้ตรงบริเวณในตัวบ้านเนี่ยเสียหายทั้งหมดเลยฮะแล้วก็แรงอัดระเบิดสะเก็ดระเบิดต่างๆ กระจายเข้าไปบริเวณกำแพง แล้วเจ้าหน้าที่ถามว่าเขาวัดยังไง มันจะมีภาพที่ใช้ท่อแป๊บนะฮะสีฟ้าๆในการวัดวิถีกระสุนของ BM21 ว่าทิศทางในการตกมาทิศทางอย่างไร เบื้องต้นเองเนี่ยผู้สื่อข่าวเองก็มีโอกาสได้พูดคุยกับนักวิทยาศาสตร์สบ5ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 2 พันตำรวจเอกกิตติศักดิ์ยาคุ้มภัยฮะบอกว่าการทำงานวันนี้เองก็เพื่อตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดว่าวิถีจรวดของฝั่งกัมพูชายิงมาแบบไหนทำลายบ้านเรือนประชาชนอย่างไร เพื่อนำไปเป็นหลักฐานในการประกอบข้อมูลของกองพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็จะมีการตรวจสอบเรื่องของรายละเอียดของบ้านอื่นๆเพิ่มเติมด้วยฟังเสียงดูครับ
วันนี้สิ่งที่เราเข้ามาก็คือเราต้องการจะมาตรวจเกี่ยวกับร่องรอยความเสียหายนะครับร่องรอยความเสียหายโดยการที่เกิดจาก เราต้องมาพิสูจน์ครับว่าเกิดจากอะไร นะครับไม่ว่าจะเป็นเกิดจากกระสุนจรวดก็ดีหรือลูกระเบิดยิงก็ดีอะไรเงี้ยครับโดยการลงมาทำครั้งนี้เนี่ยเราบูรณาการครับ เราบูรณาการก็คือเราดึงเจ้าหน้าที่จากจังหวัดใกล้ๆเคียงมาร่วมกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสระแก้วซึ่งรับผิดชอบโดยตรงนะครับจากจังหวัดในส่วนของปราจีนนะครับจังหวัดในส่วนของฉะเชิงเทราแล้วก็ในส่วนของศูนย์พิสูจน์หลักฐานเนี่ย ศูนย์พิสูจน์หลักฐานตรวจสถานที่เกิดเหตุ นะครับ
กลับเข้ามาครับผู้ชมครับขอดูเรื่องการเก็บกู้ระเบิดให้จบก่อนเนี่ยนะฮะเพราะล่าสุดเองเนี่ยวันนี้หลายจังหวัดตอนนี้พื้นที่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยกำลังเคลียร์เรื่องระเบิดกันให้สิ้นล่าสุดเนี่ยอย่างสระแก้วเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ยจริงๆก็ยังไม่จบเนี่ยนะฮะเพราะนอกจากบ้านพังต้องรอเยียวยาแล้วการกู้ระเบิดก็ยังไม่จบล่าสุดวันนี้เราได้มีการเดินทางไปคุยคุณบุญเลิศคุณบุญเลิศเป็นอีกคนหนึ่งเนี่ยนะฮะที่บ้านถูกผลกระทบจากเรื่องของระเบิดและปรากฏว่าวันนี้เห็นบอกว่าจากการที่ไปตรวจสอบการประเมินค่าเสียหายต่างๆเนี่ยเจ้าตัวเองเห็นบอกว่าได้รับเงิน120,000ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือก่อนหน้านี้มีการประเมินเนี่ยยังไม่ได้ถึงแสนเห็นบอกได้ประมาณ 90,000 แล้ววันนี้เขาพิจารณาเพิ่มเติมว่าความเสียหายที่แท้จริงเป็นยังไงก็คือให้เป็นทั้งหมด 120,000 บาท
เดี๋ยวก่อนนะคือจังหวัดอื่นๆถ้าคุณผู้ชมจำได้แต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากัน
ครับ
อยู่ที่การประเมินคือเต็มที่ก่อนหน้านี้รู้สึกประมาณ120,000ใช่ไหม
มี 230,000 ถ้าบ้านพังทั้งหลังนะฮะ
อ๋อนี่ฮะส่วนอันนี้วันนี้ของสระแก้วเห็นบอกประเมินแบบนี้เขาก็โอเคใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับตัวของคุณตาบุญเลิศเนี่ยแกก็บอกแกก็พึงพอใจเพราะว่ามองแล้วว่าสามารถเอาไปซ่อมบ้านได้เพราะว่าพวกประตูหน้าต่างอะไรมันได้รับความเสียหายก็เบื้องต้นเองเนี่ยเห็นบอกว่าก็เข้าใจว่าถ้าเกิดเข้าใจได้แค่นี้เพราะมันมีบ้านคนอื่นที่ได้รับความเสียหายอีกอย่างพื้นที่สระแก้วเห็นบอกประมาณสัก30หลังด้วยกันคุณตาเองก็เลยบอกว่านะตอนนี้เองก็ยอมรับว่า ตอนนี้ได้พักอาศัยก็คือพักอาศัยกับภรรยาอยู่2คนตากับภรรยานอนชั้นล่างของบ้านต้องทนความหนาวเพราะว่าตอนช่วงกลางคืนลมมันพัดบ้านยังได้รับความเสียหายอยู่ยังไม่สามารถซ่อมได้ในขณะนี้
นี่คือซากระเบิดเนี่ยนะฮะแล้วก็จะคล้ายๆกันเลยเกิดทุกจังหวัดบ้านหลังไหนพังแล้วไม่มีญาติ ก็ต้องทนนอนอยู่ในบ้านที่พังเนี่ยนะฮะเหมือนกับทางด้านของคุณตาอันนี้ได้รับเยียวยาไปทั้งหมดก็คือ
120,000
120,000นะฮะทีมงานไม่ใช่150,000นะฮะ นี่ฮะเปิดเสียงคุณตาฮะ
เที่ยงม่านก็ว่า ได้แค่นี้ก็
อ่า
ว่าได้ยินข่าวก็เลย ภูมิใจนั่น
ได้ 30,000
3,000 30,000 30,000 ผมก็บ่ฮู้
อืม
เห็นแต่เขามาเปิด
อ่า
เบิ่ง
เปิดไหม
โอ้ดีใจครับ ที่ไม่ได้เพิ่มตัวใดมันหลังย่างๆไปมันเป็นปูน
อืม
กระเบื้องที่สำคัญ
ค่ะ
เลือออกก็ต้องพังเบ็ด
นี่นอนบ้านแล้วบ่หรือนอนนา
มันกำลังนอนบาด3 คืนนี่แหละครับ
อืมหนาวบ่
โอ้หนาวลมมัน หมุนไปหมุนมา
อืมอยากบอกอะไรเจ้าหน้าที่รัฐไหมคะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเลยที่ ท่านสงสาร เมตตาชาวบ้าน
เดี๋ยวเห็นบอกว่ายืนยันกลับมาเพิ่มเติมว่าตอนแรก120,000และวันนี้เขามาตรวจสอบอีกเขาเจอว่าฝ้าเสียหายหน้าต่างเสียหายเขาบวกให้อีก 30,000นะฮะเห็นบอกว่าคุณตาก็เลยได้ไป150,000นี่แต่ละหลังก็ไม่เท่ากันกลับมาตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้เองเนี่ยในส่วนของการเยียวยาก็ดีการเก็บกู้ระเบิดก็ดี กู้ระเบิดวันนี้เนี่ยที่บ้านหนองจานก็มีปฏิบัติภารกิจเนี่ยนะฮะในส่วนของการกู้ระเบิด คือทั้งหนองยะแก้วด้วยโดยล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่ทุ่งนาแห่งหนึ่งเดี๋ยวไปดูปฏิบัติการสักนิดหนึ่งเห็นบอกว่ามีการแจ้งว่า BM21 เนี่ยตกลงมาในพื้นที่แต่เข้าใจว่าแตกแล้วหรือระเบิดแล้วเหลือแต่เพียงเศษซากเหล็กเนี่ยนะฮะแล้วมันฝังอยู่ในดินวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยใช้เครื่องตรวจวัตถุโลหะเข้ามาตรวจสอบเห็นบอกว่าหลังจากนั้นเดี๋ยวดูนะฮะก็จะคล้ายๆกับพื้นที่อื่นเลยขุดและหลังจากนั้นก็มีการเหมือนกับลากไอ้เศษเหล็กเนี่ยนะฮะออกมาจากดินเดี๋ยวลองตัดภาพไปดูภาพตอนที่เอาออกมาเลยก็ได้เห็นบอกว่าหลังจากนั้นใช้เสียมค่อยๆขุดเนี่ยนะฮะแล้วก็ใช้รถไถดึงขึ้นมาจากดินนี่
คอเมีย ระวังนิดนึงนะน้องนะเผื่อมีการช้าๆไม่ต้องรีบเลยพี่ ไปเลยไปเลย เลยไปเลยไปเลยออกมาเป็นบั้งเลยครับ ยาวเลยครับเป็นบั้งเลยแล้ว ยอดเยี่ยมครับผมพอไปพอ ถอดสายครับน้อง
ก็ยังมีภารกิจแบบนี้สำหรับชุดเก็บกู้ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับที่สระแก้วมีอีกหนึ่งนัยยะเห็นบอกว่ามันมีโดรนพีชีพตกลงมาถูกไหม
ใช่ครับ
ซึ่งล่าสุดเองเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งเพราะเหตุการณ์นี้ก็คือของเราเข้าไปตรวจสอบเจอ
ใช่ครับก็คือโดรนพีชีพของฝั่งกัมพูชาเองมีการตกเข้ามาในฝั่งไทยแล้วเจ้าหน้าที่เองเนี่ยมีการไปเก็บกู้มาเนี่ยฮะลักษณะก็คือเป็นโดรนที่ยังติดแบตเตอรี่อยู่แล้วก็มีตัวหัวจรวด RPG เนี่ยฮะขออภัยหัวจรวดลูกปืนคอชนิด 82 ตกอยู่ด้วยกลางทุ่งนาในพื้นที่หนองยาแก้วฮะ
เห็นบอกว่าโดรนพีชีพลำนี้ไม่ใช่ลำแรกนะครับจากการตรวจสอบก็คือของชุด EOD เก็บกู้ระเบิดพบว่าโดรนตัวนี้เป็นโดรนพีชีพของเขมรเนี่ยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เคยตกลงมาแล้วรวมๆประมาณสัก10ตัวเป็นโดรนที่ใช้แบตเตอรี่แล้วก็ผูกเข้ากับตัวระเบิดนี่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เดียดเห็นนั่น
ครับ
เขาเอิ้นเดียดเห็นหยัง
ไฟฟ้าใช้ไฟฟ้า
เออเชือกประตูไฟฟ้ามันใส่สำนักของมัน แล้วก็ใส่ดินไว้
มันยากมันก็ได้บ่นั่นดอก
มันบ่ได้เห็นหยังยากเด้ครับ
นี่บุตเตอร์อยู่นี่ เออมัน
นี่ฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่าส่วนใหญ่คุณผู้ชมฮะเขาจงใจจะบังคับให้โดรนเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกับฐานทหารเนี่ยนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเข้าใจว่าอันนี้น่าจะเกิดการขัดข้องก็เลยตกลงกลางทุ่งนาซะก่อนและชุดของทางเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปเก็บกู้อ่ะนี่เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นในส่วนของสระแก้วล่าสุดอ่ะให้ดูอีกสักนิดนึงก่อนจะจบ สระแก้วเองวันนี้ติดตั้งป้ายบอกทางบ้านหนองจานเนี่ยนะฮะโดยทางด้านกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำป้ายชื่อหมู่บ้านมาปักแสดงว่าก่อนหน้านี้ทำไมอ่ะ
ที่เราเคยนำเสนอไปว่าป้ายมันพังนะตรงจุดนี้ไอ้ป้ายอันเก่าเนี่ยเคยตั้งอยู่แล้วปรากฏว่า ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดของฝั่งเขมรที่มีการยิงเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานวันนี้ติดตั้งป้ายอันใหม่ฮะนี่ตรงบริเวณนี้ไอ้ตรงด่านทางเข้าที่ก่อนหน้านี้เรานำเสนอไปมันมีคลิปออกมาก่อนหน้านี้นี่วันนี้เจ้าหน้าที่ทหารก็เลยมีการนำป้ายอันใหม่ที่เขียนบ้านหนองจานเนี่ยฮะขึ้นมาตั้งใหม่เลยเพื่อจะได้ให้นี่ขวามือคือภาพเก่าที่เคยได้รับความเสียหาย
โดนระเบิดเหรอ
ใช่โดนระเบิดแล้วป้ายเนี่ยมันพังเดี๋ยวเปิดอีกรอบนึงก็ได้ฝั่งขวามือเปรียบเทียบกันนี่
อ๋อ เนี่ยต้องหยุดนิดนึง
มันอยู่หัวที่นี่ตรงนี้
นี่
นี่ครับ
อ๋ออันนี้ติดใหม่
ใช่
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ทหารเข้ามาติดตั้งป้ายใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการประทะกันเกิดขึ้นแต่ขณะเดียวกันก็ยังคงมีทหารตึงกำลังดูแลเรื่องความปลอดภัยอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะกลับมาตรงนี้ขณะเดียวกันสระแก้วก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องล่าสุดกองกำลังบูรพา แล้วก็ชุดเฉพาะกิจคลองหาดร้อยทหารพรานที่1203ร่วมกับตำรวจคลองน้ำใสเห็นบอกว่าวันนี้ไปพบบุคคลต้องสงสัยตรงบ้านหนองปรือเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะจึงแสดงตัวเข้าตรวจสอบปรากฏเป็นพม่าทั้งหมด
ชายพม่า 16 คนนะเป็นชายทั้งหมดไม่มีหนังสือเดินทางไม่มีเอกสารแสดงตัวตนทั้งหมดให้การบอกว่าเดินทางมาจากมันดาเลของฝั่งเมียนมาเพื่อที่จะเข้ามาทำงานในฝั่งกัมพูชาโดยเห็นบอกว่าเป็นแรงงานที่ได้รับการแนะนำจากกลุ่มเพื่อนๆชาวเมียนมาติดต่อทางเพจ Facebook แห่งหนึ่งว่าเขามีการรับสมัครงานตำแหน่งพนักงานทำความสะอาดอ้างว่าจะได้รับเงินเดือนเดือนละ500 ดอลลาร์สหรัฐจากนั้นเองก็มีชายไทย1คนแล้วก็ชายชาวเมียนมา1คนขับรถกระบะมารับมาเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมาส่งที่บริเวณจุดที่ก่อนจะถูกจับนี่แหละแล้วลักลอบกำลังเดินทางเดินเท้าข้ามพรมแดนธรรมชาติไปยังกัมพูชาแต่ถูกสกัดจับได้ซะก่อนเห็นบอกเสียค่าเดินทางด้วยนะ
แต่ก่อนคนไทย คนละเท่าไหร่
คนละ 12,000 ฮะ
นี่ฮะแต่ก่อนเป็นคนไทยนะฮะแล้วก็บอกว่าถูกหลอกจะไป เขมรโดยติดต่อผ่านทางเว็บไซต์อันนี้เป็นพม่าเหมือนกันนะฮะจะถูกส่งออกต่อไปยังเขมรแต่ทหารสกัดเอาไว้ก่อน